สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมจะมากิน เขาเรียกว่าอะไรนะนนท์
อ่าลูกจำปาดะผลไม้ภาคใต้คุณผู้ชมนี่ไอตัวเนี้ย
อ๋อ
โอ้กลิ่นหอมมากเลยอะ
ขนุนใช่ไหมขนุนทางภาคใต้ใช่ไหม
ขนุนจำปาดะ
น่า
เป็น
จะเป็นขนุนจำปาดะครับ
เขาเรียกว่าเป็น อะไรนะราชินีขนุน
อ๋อ
เพราะว่าสีมันสวยครับบอกนะสีมัน
อ
เอานื
ม
เหลือง
นท์ลืบ
ทอง
เอา
ลืบเดี๋ยวกลับด้านไปอ่ะ
หลืบยังไงอะไรคือหลืบ
ลืบ
แกะไงไหนดูสิ
<laughs> ให้ฉีกฝั่งไหน
แกะมาให้สวยๆเหมือนที่เขาแกะกันนะ
ปาดลึกๆหน่อยเปลือกมันหนา
เออเออเอามีดวางก่อน
นี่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 
โอ้
นี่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 
ดึงมา
เอามันหลุดออกมางั้นนะ
<laughs>
<laughs>
ให้มันหลุดดิช่วยกันแกะ
แกะแบบสวยๆเลยนะพี่เกม
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละ
อืม นี่
ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ได้
สวยสวยสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว อันนี้มัน
เฮ้ยฝั่งหัวขั้วมันสวยมากเลย
มันมันสุกมันสุกเกินหรือเปล่า
งอมไปนิดนึง
โอ้เดี๋ยวเนื้อเหลืองนะครับผมใกล้เน่าแล้วนะครับ
<laughs> พูดอะไรกันล่ะ
<laughs> จริงอะมันใกล้เน่าแล้วน่ะ
ค่อยๆค่อยๆ
อ๋อเดี๋ยวข้างหน้าเราได้รู้ไงว่าจะต้องกินประมาณไหนอันนี้ผมทิ้งจนมันสุกเกินแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 
เอามาเป็น
นนท์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบา
เป็นเป็นอาทิตย์แล้วอ่ะ
อุ้ยยาง
ๆจะไม่สวย
เออเออเอาเปลือกออกไปก่อนนั่นแหละ
อ่า ฉีกออกฉีกออก อุ้ยสวยมากเลยฝั่งนี้ เรียนวิชา
แต่อย่างน้อยก็ปอกง่ายกว่าขนุน
ใช่ครับ
ของง่ายกว่า
เออ นี่
ไอ้เปลือกเหมือนส้มเลยอ่ะ
นี่
เหมือนส้มโอเลย
กลิ่นหอมมากครับ อืมกลิ่นหอม ค่อยๆแงะค่อยแกะไปนั่นแหละค่อยแกะนี่นี่
ทั้งผืนมัน
เออเรามันครั้งแรกไงคุณผู้ชมเราไม่รู้ว่าเขาปอกเขาแกะกันยังไงเนาะ
ไม่เซียนเหมือนพ่อค้า
เออ แต่แต่มันสุกมากเกินไปด้วยมันมันมัน มันหลุดมันหลุดเกิน มันจะเละเลยไหม
เอ้านี่หลุดออกมานี่
แต่ส่วนตัวแล้วผมไม่ชอบกินขนุนครับ
ทำไม
ไม่ชอบอ่ะ
ใช่มันจะหมดเร็ว
<laughs> มันงอมมะเนี่ยพี่เกม
มันงอมเกิน อาจจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะสวยแล้ว
ก็ไม่แย่นะ แกะออกมาก็สวยอยู่นะ
อ่าตอนนี้ปอกเสร็จเรียบร้อยครับคุณผู้ชม
ใช่
แต่ผมคิดว่านะมันพี่ว่านะมันสุกเกินไปมันดึงเหมือนคนอื่นที่เขาปอกไม่ได้
ใช่
เราเอามาไว้หลายวัน
เอออันนี้มันจะเน่าแล้วลองชิมสิว่าอร่อยเปล่า
นี่ไงพี่เกม
ดูจาก
กินครั้งแรก
ดูจากสีแล้วออกมาน่าจะหวาน
นี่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 
เออ
มันมันออกจะช้ำๆแล้วใช่
มันเริ่มจะเน่าแล้วเห็นไหม เอามาไว้นานเกิน เป็นไง
อืมหวานนะ
รสชาติเหมือนขนุนไหม
อุ้ยหอม หอมกว่าขนุนอีก
เอาอีกอะ หลอกกันหรือเปล่าหลอกกันหรือเปล่า
กลิ่นมันหอมมากเลย อ่ะจริงชิมนี่เนี่ย
เราถามมิก
กลิ่นมันหอมนะ อันนี้คนไม่ค่อยกิน
มิกเป็นไง หวานไหมเอาหวานก่อนหวานหรือเปล่า
แต่ผมชอบขนุน
มันไม่หวานนะพี่เกมอันเนี้ย
ไม่หวาน
เรามากินหัวขวนข้างบนเนี่ยหวาน
อ้าว
หอมด้วย
เออนี่ไงหวานแล้ว
อืม
อืมแต่กลิ่นมันไม่เหมือนขนุนนะเวลากินไปเนาะ
ไม่เหมือนกลิ่นมันหอมกว่า กินไหมพี่แก้ว
กินเดี๋ยวพี่กินกินก่อนเลย
อืม อืมชอบชอบชอบ อืม
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ไปเจอก่อนพี่จะเอามาใหม่
เอาเม็ดไปคั่ว เม็ดมัน
เออเอาเก็บไว้นะเม็ดเดี๋ยวลองเอาไปต้มมันจะกินได้เปล่าเม็ดอ่ะ
เอาไปปลูก
อืมปลูกได้ไหม
<laughs> ไม่รู้ต้องลอง
อืม อร่อยนะ
อร่อยปะ
อร่อยชอบ
อารมณ์เหมือนว่าหวานน้อยอ่ะพี่เกม
หวานน้อย
ใช่
<laughs> กลิ่นกลิ่นชอบกลิ่นมันอ่ะ
มันไม่ไม่หวานมากแบบไม่หวานจนแบบเจี๊ยบเลยอ่ะ นี่มันหวานแบบ ออกนิดๆเนาะ
ถ้าหวานน้อยๆไม่ถูกใจพี่ต้อง
มัน
ใช่
หวานเจี๊ยบ
ก็อร่อยนะ
พี่เกมต้องหวานมาก
เออต้องหวานมาก
เนี่ยผลไม้แบบเนี้ยมันไม่หวานเกินชอบ
สองคนกินให้หมดครึ่งลูก
โอ้โห
เดี๋ยวพี่กินอีกครึ่งลูก
โอ้โห
อืม นั่งกินเรื่อยก็กินได้นะจริง
เออกินเรื่อย นี่คุณผู้ชมอื้อหือกะว่าจะปอกเหมือนคนอื่นที่เขาปอกกันแบบหลุดมาเป็นยวงอะไรเงี้ย
มันไม่ได้แล้ว
สิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เราได้เนี่ยคุณผู้ชมดูสิ <laughs> สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้ดูดิ
ประเด็นคือเอาไว้
โอ้โห เละเลยสิ่งที่ได้เละ
เอาไว้หลายวันเกิน
อารมณ์มันจะแอบขมนิดๆพี่เกม
อ่าขมอีกแล้ว
ผมเม็ด
จริงใช่ใช่มันจะแอบขมนิด
ผมเม็ด <laughs> เป็นเม็ดมันอะ
แล้วไปกินเลเม็ดมันอ่ะ
ฮะ
ไปกินเลเม็ดมัน
เมื่อกี้เอาเม็ดให้เขากิน <laughs> นี่มันมีเม็ดข้างในมันขม อืม แต่เนื้อมันอะอร่อย
อ่าเราจะได้เนื้อหนาไหม
หนา
เฮ้ยเนื้อหนาอยู่
อันนี้เม็ดเล็กนะ
เหมือนขนุนเลยคุณผู้ชม นะ
อืม
ๆอ่ะพี่เกมลอง
เนี่ยมันจะเน่าเลยไหม
<laughs> พี่เกมลอง
อืม
หอม
ขนุนที่มันพันกรอบๆอ่ะ
ถ้า
พันกรอบๆอ่ะอร่อยเลย
มันหอมมันหอม
อืม
มันกลิ่นเหมือนลูกพีชไหม
อืม คุณผู้ชม
<laughs>
ได้อยู่
แต่อารมณ์มันออกจะ
แต่มันไม่หวานเจี๊ยบมันขนุน
ไม่หวานใช่ ถ้าเป็นขนุนจริงๆมันจะหวานมาก
อืม อืมแต่นี้ก็ได้แล้วอร่อยมาก อืม
ผมไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวพี่เกม
กรอบๆมันๆอ่ะ
เดี๋ยวพี่เกมก็เอาไปใส่น้ำตาลอีกอะ
อืม คำว่าหวานของคุณนี่แปลกๆ
แต่ ด้านบนเนี้ยหวาน ด้านล่างกกอ่ะมันจะ ออกแบบหวานน้อยน้อย
เห็นไหม ข้างในมันอ่ะ
ไม่เราต้องชิมหลายๆลูก
เออ
บางครั้งอ่ะแต่ลูกไม่เหมือนกันรสชาติอ่ะ บางครั้งลูกนี้อาจจะสุกเกินไปรสชาติมันอาจจะเปลี่ยน เดี๋ยวครั้งหน้าเราอาจจะต้องกินแบบ ดิบกว่านี้
ซื้อมาแล้วกินเลย
เออ
อันนี้ไว้หลายวัน
พอแบบมีกลิ่นหอมเราก็ปาดกินเลยอ่ะ
ก้านมัน
มันอาจจะหวานกว่า
อืม
ก้านมันเริ่มเน่าแล้วเห็นไหมเนี่ย
แต่อันนี้มันเริ่มเลยไหมเริ่ม
ก้านมันเน่าแล้ว
เริ่มเน่าเริ่มเดาะแล้วไหม ลุยลุยลุยโหมาแล้วไม่ใช่ถูกถูก
อือหือตรงหัวนี่หวาน
อืม
เดี๋ยวผมก็กินแต่หัว
ตรงหัว ตรงหัวลูกหวาน
ทำยังไงนะเขาแกะอย่างงี้เนาะ
อืม
เม็ดปาดแล้วก็ดึงเอาเม็ดออกงี้ นี่เราไปแช่ตู้เย็น
ใช่ใช่แช่ตู้เย็นให้เย็นๆแล้วกินตอนร้อนๆนะอือหืออากาศร้อนๆแล้วเราร้อนมาแล้วก็มากินของเย็นของหวาน
มันมียางด้วย อืม สีเหลือง
เอาข้าวเหนียวมูนยัด นอน
อืม
เนาะ
ง่าย
กรอบๆอย่างเงี้ย
อืมตรงนี้เสีย
ตรง
เดี๋ยว
ที่ผมสังเกตมาคือถ้าสมมติเรากินพอเข้าไปตรงที่ว่ามันเริ่มม่วงๆแล้วครับทุกคน มันจะออกแข็ง ใช่
มันเริ่มเสีย
ใช่ใช่
มันเสียลูกเนี้ยพี่ว่า
เหมือนประมาณทุเรียนดันนะครับ
เออเออใช่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แต่เม็ดมัน
เดี๋ยวเรากินใหม่
น่าจะน่าจะอร่อย
เดี๋ยวเราเอามาใหม่แต่ลูกกินลูกนี้ไปก่อน เดี๋ยวผมลองชิมสิ
เอาลูกไหน
แกะเม็ดให้นะ
ไม่เอา ขี้มือ
โอ้ ล้างแล้วครับ
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมบอกด้วยนะครับว่าเม็ดมันกินได้เปล่าหรือว่าไปทำอะไรได้เม็ดมัน เดี๋ยวผมจะรอคุณผู้ชมบอกนะครับว่าเม็ดเอาไปทำอะไรได้ เราจะยังไม่กิน
เพราะผม ยังไม่ได้โยนทิ้งเพราะว่าผมเอาวางไว้ด้านล่าง
อืม เก็บไปก่อน เพราะว่าเม็ดมันเหมือนเม็ดขนุนหรือเปล่าไม่รู้
มันก็เป็นขนุนนะแต่มันคนละพันธุ์กันอ่ะ
อืมมันขนุน เขาว่าขนุนนะไปต้มเม็ดมันจะมัน
แต่ที่ผมอ่านในใบที่พี่เกมซื้อมาเขาบอกว่าขนุนจำปาดะนะ
อืมขนุนขนุน
ขนุนภาคใต้
อืม โอเคครับผมวันนี้ก็ มากินจำปาดะนะครับคุณผู้ชมลูกนี้ใกล้จะเน่าแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองชิมกันใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมเอามาใหม่ สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้ไม่เหมือนกัน
เราเอาไว้หลายวันละ
สิ่งที่คิดกับว่าจะออกมาเป็นยวงสวยๆอย่างเหมือนที่เขาปอกกัน
คิดว่ามันยังไม่สุกนะตอนแรกอ่ะเห็นแบบเปลือกมันอ่ะ
ใช่ แต่สิ่งที่ได้เละมาเหมือนกับโจ๊กเลยคุณผู้ชมโอเคครับผมในคลิปนี้นะฮะก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราแก้ตัวกันใหม่นะครับผมหาลูกใหม่อันนี้สวยกว่าเดิมแล้วก็ ออกมาดีกว่าเดิมแน่นอน
คือเราเอามาทิ้งไว้นานเนี่ย
อ่า โอเคครับผม
เดี๋ยวรอบหน้าเอาขนุนจริงๆมา
วันพรุ่งเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราไปหากวางกันนะครับ
อืม
ไปลงน้ำแล้วก็ลอยไปกับน้ำเลยนะครับผม
ครับ น้ำแม่น้ำเลยแดงแป๊ดเลย
<laughs> แล้วลอยไปกับน้ำเลย ไปพบเจอกันในบนดาวอังคารนะครับผมโอเคครับ
ไปพบ
เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
ไปพบเจอกันในใต้ตอมอ
นรกนรก
ใต้ตอมอ
คนบาปนี้ต้องตกนรก
เล่นเดือดเต๋ามา
<laughs>